ผมจะลังถ่ายตัวเองครับ ผมถ่ายตัวเองครับ <laughs> เราเล่นเราเล่น แล้วเขาสุดท้าย
กลัวทายมึงอยู่
นะจริงเหรอ
กลัวทายมึงอยู่
มึงทำคลิปใช่ไหม
เออ
เอาไปทำคลิปเอ้ย ไอ้ผมไปทำคลิป ไอ้ยาดามาบังกล้อง เราตั้งฉายาให้ยาดาได้แล้ว
คือ
ยาดาชอบบังกล้อง และของแม่เราแน่
อะไร นิดหน่อยเอง ฮะ